เมื่อครั้งที่เราได้ทำดีให้ใครสักอย่าง อย่าเพิ่งถามหาว่าสิ่งนั้นจะกลับคืนมาเมื่อไหร่ บางทีสิ่งที่ย้อนกลับมาอาจไม่เหมือนสิ่งที่เราเคยให้ แต่มันอาจมาในรูปแบบอื่นที่เติมหัวใจเราได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำจำไว้นะครับ การทำดีไม่เคยสูญเปล่าแน่นอน การทำนายนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ทาโรและเป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้จำเพาะเจาะจง หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวครับ สวัสดีครับเพื่อนๆของนายจันเจ้า วันนี้ผมจะมาทำนายดวงดีประจำสัปดาห์ให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษก็ฟังด้วยได้เลยครับ การทำนายนี้มีผลระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 ธันวาคม พศ 2568 สัปดาห์นี้ของชาวเมษเป็นช่วงเวลาที่ใจคุณเริ่มกลับมานิ่งขึ้น แม้จะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ลังเลหรือขัดแย้งบ้าง แต่คุณกำลังเห็นความจริงของบางความสัมพันธ์ และคุณจะตัดสินใจได้ดีมากขึ้นไพ่บอกว่าคุณกำลังเดินไปสู่ความชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึก การงาน หรือความสัมพันธ์กับคนรอบตัว สิ่งที่ดีที่สุดของสัปดาห์นี้คือ การกลับมายืนในพลังของตัวเอง ซึ่งจะทำให้ทุกอย่างเดินหน้าแบบแข็งแรงกว่าเดิมด้วยซ้ำไพ่ใบแรกคือ The Lovers ไพ่แห่งความสัมพันธ์ การตัดสินใจด้วยหัวใจ และความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจะมีเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก คนคุย หรือคนรอบตัวที่คุณผูกพัน ช่วงนี้อาจมีบทสนทนาสำคัญ หรือมีจุดที่ต้องเลือกว่าจะเดินต่อไปในทิศทางไหน บางคนอาจได้ฟื้นความเข้าใจ หรือได้พบการสนับสนุนจากคนที่คุณรัก ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงโอกาสร่วมมือดีๆ ในงาน ที่ต้องอาศัยความไว้ใจเป็นสิ่งสำคัญ ไพ่ใบที่2คือ5ดาบ ไพ่แห่งความขัดแย้ง ความคิดที่ไม่ลงรอย หรือการกระทบกระทั่งที่อาจเกิดขึ้นจากการสื่อสารที่ไม่ตรงกัน ไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงปัญหาใหญ่ แต่บอกว่าคุณอาจกำลังรู้สึกว่า บางเรื่องไม่แฟร์ บางคำพูดทำให้เหนื่อยใจ หรือบางสถานการณ์ไม่ค่อยลงตัว แต่สิ่งสำคัญคือไพ่ใบนี้กำลังเผยให้คุณเห็นว่า อะไรคือสิ่งที่ไม่ควรยึดติดอีกต่อไป บางความขัดแย้งเกิดเพื่อให้คุณตัดสินใจง่ายขึ้นว่า อะไรควรเก็บอะไรควรปล่อย และไพ่ใบสุดท้ายคือราชาไม้เท้า ไพ่แห่งความมั่นใจ ความเป็นผู้นำ ความเด็ดขาด และพลังที่พร้อมพุ่งไปข้างหน้า ไพ่ราชาไม้เท้าบอกว่าคุณจะกลับมามีพลังในการตัดสินใจอย่างเต็มที่ หลังจากผ่านช่วงลังเล คุณจะเห็นเส้นทางที่ชัดเจน และเริ่มยืนด้วยความมั่นใจมากขึ้นตามเคย บางคนอาจได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้า ผู้ใหญ่ หรือคนที่มีพลังช่วยเหลือในการขยับงาน บางคนจะเป็นผู้ลุกขึ้นตัดสินใจเองอย่างแข็งแรง โดยไม่รอใครอีกแล้วด้วย เมื่อรวมพลังของ The Lovers 5 ดาบ และราชาไม้เท้า ไพ่กำลังบอกว่าสัปดาห์นี้ของชาวเมษคือ สัปดาห์แห่งการเลือกสิ่งที่ถูกต้องเพื่อหัวใจของตัวเอง คุณจะเห็นชัดว่าความสัมพันธ์ไหนควรรักษาไว้ หรือควรสื่อสารให้เข้าใจ และความขัดแย้งบางอย่างก็จะทำให้คุณรู้ว่าจริง ๆ แล้วคุณต้องการอะไร ไพ่ราชาไม้เท้าย้ำว่า คุณจะจบสัปดาห์นี้ด้วยพลังเข้มแข็ง เดินหน้าอย่างมั่นใจ และเริ่มก้าวต่อไปในเส้นทางที่ใช่ที่สุดสำหรับตัวคุณเองด้วยซ้ำ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม ส่งพลังงานดีๆ ให้คนข้างๆ หรือคอมเมนต์เรื่องราวดีๆ ของเพื่อนๆ ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมรับพลังงานดีๆ จากนายจันเจ้าไว้ด้วยครับ และสำหรับเพื่อนๆ ที่ถามถึงการดูดวงแบบส่วนตัว เร็วๆ นี้จะเปิดรับแล้วครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งมาเสมอ แล้วพบกันครับ